กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาปลูก
ต้นอ่อนทานตะวันครับ
พร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
ครับผม
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ตะกร้า สอง ขี้เลื่อย สาม เมล็ดทานตะวัน สี่ บัวรดน้ำ
วิธีปลูกต้นอ่อนทานตะวัน เตรียมภาชนะไว้ หาขี้เลื่อยมาใส่ เทขี้เลื่อยลงไปในภาชนะ ใส่เพียงแค่ครึ่งภาชนะ นำเมล็ดมาโรยให้ทั่ว หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มชื้น รดน้ำเช้าเย็นทุกวันจนต้นอ่อนครบเจ็ดวัน ก็สามารถนำมารับประทานได้เลย
ก็สามารถนำมารับประทานได้
เอาละครับ ตอนนี้นะเราจะมาสอนวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะใส่ขี้เลื่อยลงไปในตะกร้านะครับ ใส่ลงไปให้อยู่ในระดับครึ่งหนึ่งนะฮะต่อไปนะครับก็นำเมล็ดทานตะวันนะครับ ที่แช่น้ำไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ มาใส่ในตะกร้านะครับ นี่นะครับเมล็ดทานตะวัน ใส่ลงไปให้ทั่วเลยนะให้เต็มตะกร้าเลยก็ได้ครับต่อไปนะครับก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ รดดี
ลดให้ได้ความชื้นนะครับ
จากนั้นนะครับก็รอเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วเราจะมาดูกัน วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันเปลี่ยนไป ตอนนี้รากเริ่มขึ้นแล้วเอาตอนนี้ต้นเริ่มขึ้นแล้วนะฮะนี่ก็วันที่สามนะฮะก็เริ่มโตแล้วจะได้เห็นปะอันนี้ก็ประมาณห้าวันแล้วนะฮะ ตอนนี้พร้อมรับประทานแล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะกินได้แล้วนะทุกคน
ประโยชน์ของต้นอ่อนทานตะวัน มีประโยชน์ต่อหญิงมีครรภ์ ช่วยลดความดันเลือด ช่วยขับเสมหะ และช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนได้อีกด้วย มีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังรักษาสุขภาพ สามารถลดอาการซึมเศร้าได้
ครับตอนนี้ก็ครบเจ็ดวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ต้นอ่อนทานตะวันเริ่มแบบแก่แล้ว แก่เป็นยังไงก็แก่ก็คือจะแบบเขียวๆใช่ ตอนนี้มันเขียวเขียวมากเลยทุกคนเราจะชิมดูนะ ก็อืมอร่อยพอดี พร้อมขายทุกคน สำหรับใครนะครับที่ซื้อไปแล้วคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร เรามี เมนูหลายอย่างที่เราคิดมาให้ล่วงหน้าว่าจะทำอะไรก็มีผัดทอดต้ม กินกับน้ำพริกคือแบบเด็ดอะน้ำพริกคือแบบสุดยอด
หรือไม่ถ้าคิดไม่ออกก็ลองมาซื้อทางวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวะเกษตรสงเคราะห์ได้นะครับผม
ก็สามารถมาสั่งได้กับครูแหววนะครับก็มีแค่ครูแหววเท่านั้นที่ทำครับ
กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม